สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูนุ่นอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาห้องสมุดกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ครั้งที่แล้วนะคะในคลิปที่แล้ว คุณครูได้สอนเด็กๆไปในเรื่องพยัญชนะไทย และได้มอบหมายงานให้นักเรียนเรียงลำดับพยัญชนะไทยให้ถูกต้อง นักเรียนคะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดทำการบ้านแล้วหรือยัง ถ้ายังนะคะ รีบกลับไปทำด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนของนักเรียนเองนะคะลูกสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะจะสอนเด็กๆในเรื่องการแจกรูปคำ การสะกดคำนะคะ ให้เด็กๆนะคะตั้งใจฟังนะคะ และปฏิบัติตามที่คุณครูแนะนำด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ววันนี้เราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะไปแจกรูปคำไปสะกดคำนะคะ คุณครูขอทบทวนนะคะพยัญชนะไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะคะ ได้แก่ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง และฮอนกฮูกนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหม คุณครูนะคะ ให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดนะคะ จงเรียงลำดับพยัญชนะไทยให้ถูกต้องนะคะลูก คุณครูได้มอบหมายให้เด็กๆไปทำการบ้านนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนให้กับนักเรียนเองในเรื่องพยัญชนะไทยนะคะ มีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเด็กๆดูตามเลยนะคะ ขอขวด กอไก่ คอควาย ขอไข่ และคอคน เรียงลำดับพยัญชนะไทยให้ถูกต้องได้คือกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย และคอคน ง่ายไหมคะเด็กๆข้อนี้ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง บอใบไม้ ทอธง นอหนู ทอทหาร ปอปลา เรียงลำดับพยัญชนะไทย ได้คือ ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ และปอปลาค่ะ ข้อที่สามค่ะ ยอยักษ์ พอสำเภา รอเรือ มอม้า ลอลิง เรียงลำดับพยัญชนะไทยได้ พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ และลอลิงค่ะ เด็กๆทำถูกต้องหมดไหมเอ่ย ใครนะคะที่ทำถูกต้องทั้งหมดนะคะ เยี่ยมยอดมากนะคะ ลูกเก่งมากเลยนะคะ แต่ถ้าหากใครนะคะ ผิดบ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะลูก เพราะว่ามันเป็นการทบทวนบทเรียนค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ รู้จักพยัญชนะไทยจนแม่นยำแล้ว ต่อไปเรามาดูรูปสระในภาษาไทยกันบ้างนะคะลูก เด็กๆดูตามคุณครูได้เลยนะคะ ตัวแรกนะคะ เราจะเริ่มนะคะ ตั้งแต่ตัวแรกยัน ตัวสุดท้ายกันนะคะ เราจะไปอย่างช้าๆนะคะ เด็กๆดูตามเลยนะคะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอื สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเอ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอ สระไอ สระเอา รึ รือ ลึ ลือ คำในภาษาไทยนะคะเด็กๆ ไม่ได้มีเพียงแค่ พยัญชนะ สระ ตัวสะกดนะคะ แต่ยังมีเครื่องหมายวรรณยุกต์ค่ะ เครื่องหมายวรรณยุกต์เด็กๆดูตามเลยนะคะ รูปแรกนะคะ รูปแรกเราเรียกว่าไม้เอกค่ะ รูปที่สองนะคะ รูปที่สองเราเรียกว่าไม้โทค่ะ รูปที่สามนะคะ มองตามเลยนะคะ รูปที่สามเราเรียกว่าไม้ตรีค่ะ และสุดท้ายค่ะ เห็นไหมคะ เราเรียกว่าไม้จัตวาค่ะ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา เอก โท ตรี จัตวาค่ะ นักเรียนคะ ในวรรณยุกต์ภาษาไทยนะคะลูก จะมีทั้งหมด สี่ รูป ห้า เสียง สี่ รูป ห้า เสียงนะคะ วันนี้ค่ะ คุณครูนะคะก็มีเทคนิคช่วยจำการผันวรรณยุกต์นะคะลูก แต่วันนี้เอาแบบแทนค่าลงไปในนิ้วก่อนนะคะลูก ให้เด็กๆนะคะ ชูมือขึ้นมานะคะ ชูมือขึ้นมานะคะ และหลังจากนั้นแทนค่านะคะ แทนค่า เสียงสามัญนะคะ เสียงสามัญไปที่นิ้วโป้งเลยค่ะ โป้งคือสามัญนะคะ ชี้คือเอกนะคะ กลางคือโทนะคะ นางคือตรีนะคะ ก้อยคือจัตวานะคะ อีกครั้งนะคะ นิ้วโป้งคือสามัญนะคะ เสียงสามัญนะคะ ต่อไปนิ้วชี้คือเอกค่ะ ต่อไปนิ้วกลางคือโทค่ะ ต่อไปนิ้วนางคือตรีนะคะ และสุดท้ายนิ้วก้อยคือจัตวานะคะ สามัญ เอก โท ตรี จัตวานะคะ อีกครั้งหนึ่ง สามัญ เอก โท ตรี จัตวานะคะ แต่ถ้าคุณครูถามว่ารูปนะคะ รูปของวรรณยุกต์มีกี่รูป ง่ายนิดเดียวนะคะลูก เอาชูนิ้วขึ้นมา ชูมือขึ้นมานะคะ หักนิ้วโป้งออกไปนะคะ แล้วเริ่มเลยค่ะ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวานะคะ เอกโท ตรี จัตวาค่ะ อีกครั้งหนึ่ง วรรณยุกต์ไทยมีกี่รูป มีกี่เสียง ตอบได้เลย ตอบทันทีว่ามีทั้งหมด สี่ รูป ห้า เสียงค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาลองแจกรูปคำและสะกดคำกันดีกว่าค่ะ เรานะคะจะแจกรูปคำและสะกดคำพร้อมกันเลยนะคะ คำแรกคำว่า กะ กะ กะมาจากกอไก่ ผสมกับสระอะ อ่านว่ากออะ กะ คำว่ากะนะคะ คำว่ากะ มาจากกอไก่ ผสมกับสระอะ เวลานักเรียนนะคะ อ่านนะคะ สะกดคำนะคะ อ่านว่ากออะ กะ ค่ะ คำว่าจะ มาจาก จอจาน ผสมกับสระอะ เวลานักเรียนสะกดคำนะคะ ก็อ่านว่า จออะจะ จออะจะ คำว่าปะ ปะ มีการแจกรูปคำและสะกดคำอย่างไร ให้นักเรียนนะคะ ลองแจกรูปคำและสะกดคำเองนะคะ ลองนึก ลองคิด แล้วเปล่งเสียงสะกดคำออกมาได้เลยค่ะ ปะ มาจาก ปอปลา ผสมกับสระอะ เวลานักเรียนสะกดคำนะคะ ปออะปะ ปออะปะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ปา ปา คำว่าปา มาจาก ปอปลา ปอปลา ผสมกับสระอา ผสมกับสระอา เวลานักเรียนอ่านสะกดคำนะคะ จะได้ว่า ปออาปา ปออาปา นักเรียนคะ เพียงแค่คุณครูนะคะ เปลี่ยนสระนะคะ เราก็จะได้คำใหม่ทันทีนะคะลูก มาลองฝึกแจกรูปคำและสะกดคำอีกคำหนึ่งค่ะ คำว่ามา มา คำว่ามา มาจาก มอม้า ผสมกับสระอา มอม้า ผสมกับสระอา เวลานักเรียนอ่านสะกดคำนะคะ มออามา มออามา การแจกรูปคำและสะกดคำ เห็นไหมคะเด็กๆ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ คะ อยู่บ้านนะคะ ทบทวนบทเรียนนะคะ ฝึกแจกรูปคำและสะกดคำนะคะ เพื่อให้เกิดความแม่นยำนะคะ การฝึกแจกรูปคำและสะกดคำนะคะ จะทำให้เด็กๆนั้นจำคำอ่านคำนะคะ ได้อย่างถูกต้องนะคะลูก ก่อนจากกันในวันนี้ คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ไปฝึกแจกรูปคำสะกดคำในภาษาไทยดูนะคะลูก ครั้งนี้จะเป็นแบบง่ายๆ แต่ครั้งหน้านะคะลูก คุณครูนะคะ จะเติมวรรณยุกต์นะคะ เติมตัวสะกดเข้าไปนะคะลูก เพื่อให้เกิดคำใหม่นะคะ เด็กๆจะได้รู้จะได้ทราบถึงการสะกดคำ การแจกรูปคำที่มีตัวสะกดที่มีวรรณยุกต์นะคะ รักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ